สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกกลุ่มแจ้งข่าวสถานการณ์น้ำนครสวรรค์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณหน้าอาชีวศึกษานะครับเพื่อนๆอาจจะงงว่าเอ๊ะ สถาบันนี้มันท่วมแล้วเหรอหรืออะไรยังไงนะครับจริงๆแล้วยังไม่ท่วมนะฮะถ้าท่วมตรงนี้คงคงจะอยู่กันไม่ได้แล้วจังหวัดนี้นะครับคือว่าตรงนี้นะฮะมีเรื่องราวเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากเหตุการณ์ที่เขื่อนที่โรงแรมเป็นหนึ่งเนี่ยมันทะลักเนี่ยนะครับมันมีเหตุการณ์ต่อเนื่องนิดนึงนะครับถ้าคุณผู้ชมมองอยู่ข้างๆผมนะฮะเป็นบริเวณของรั้วสถาบันอาชีวะเนี่ยจะเห็นว่ามีร่องรอยของข้าวของของพ่อค้าแม่ค้า นะครับที่จะมาตั้งอยู่ตรงนี้นะครับมันมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งครับเป็นอย่างนี้ฮะคือว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะครับเขาได้ข่าวมาว่า ทางเทศบาลนะครับหรือทางผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้ย้ายตลาดหรือย้ายข้าวของมาขายบริเวณตรงนี้นะครับซึ่งก็เป็นบริเวณเดียวกับปีสามแปดที่ปีสามแปดถ้ามีการน้ำท่วมเนี่ยตลาดก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับแต่ทางเทศกิจก็ตกใจนะฮะตอนเช้ามาตกใจว่าเอ๊ะข้าวของตรงนี้เนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเพราะว่ามันยังไม่มีคำสั่งที่แน่ชัดนะครับก็เลยทำการเจรจาพอเจรจาเสร็จแล้วเนี่ยก็ขนข้าวขนของของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย เอาไปไว้ที่เทศกิจที่กองช่างนะครับก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าไม่พอใจว่าเอ๊ะทำไมน้ำท่วมเนี่ยทำไมฉันจะมาขายตรงนี้ไม่ได้นะครับทางเทศกิจเขาก็ฝากมาเจรจานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ การที่จะมาขายของตรงนี้ได้เนี่ยมันจะต้องมีการเตรียมการหลายอย่างมากนะครับหนึ่งในเรื่องของการจราจรนะครับเพราะถ้ามีตลาดมาอยู่ตรงนี้จริงเนี่ยการจราจรจะต้องติดขัดมากนะครับแล้วก็ยาวไปถึงนู่นนะฮะถึงเล่งหงถึงโรงเรียนนครสวรรค์นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะฮะถ้าคนผู้คนสัญจรผ่านไปผ่านมาเห็นตลาดอยู่ตรงนี้เนี่ยแสดงว่า อาจจะตกอกตกใจและคิดว่าน้ำในตลาดเนี่ยมันท่วมแล้วนะครับแล้วก็เข้าในตลาดแล้วนะครับคำชี้แจงของเทศกิจนะครับบอกว่า จริงๆแล้วตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่นะฮะณวันนี้เวลาประมาณเกือบเกือบหกโมงเนี่ยนะฮะยังปลอดภัยอยู่ก็ทำให้ ตอนนี้ยังไม่มีการขายของบริเวณอาชีวศึกษานะครับก็ยังไปขายของที่เดิมกันอยู่นะครับส่วนพ่อค้าแม่ค้าท่านใดรายใดนะครับที่ยังไม่ได้ไปเก็บข้าวเก็บของหรือไปเอาของนะครับก็ให้ไปรับข้าวของคืนได้ที่กองช่างที่เทศกิจโดยที่เทศกิจจะไม่ได้มีการเปรียบเทียบปรับแต่อย่างใด นะฮะอันนี้ก็ฝากมาชี้แจงตรงนี้ด้วยเพื่อที่จะให้เข้าใจตรงกันเพราะว่าจุดประสงค์ของการตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับนอกจากจะติดตามสถานการณ์น้ำแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่พวกเราได้มาแชร์ได้มาชี้แจงกันว่าข่าวไหนเป็นข่าวลือนะครับข่าวไหนที่เป็นข่าวโคมลอยหรือว่าข่าวไหนเป็นข่าวจริงทางทีมงานของเราก็พยายามที่จะไปหาข้อมูลนะครับหาบุคคลอ้างอิงหาข้อมูลที่เชื่อถือได้แล้วก็มาชี้แจงให้เพื่อนๆสมาชิกที่ตอนนี้เนี่ยนะครับมีไปกว่า หนึ่ง พันสองร้อย สมาชิกแล้วนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย คนแล้วนะครับสำหรับการรายงานตรงบริเวณอาชีวศึกษา khao nakhonsawan เนี่ยพอเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเราไปติดตามกับคุณเอ็ดดี้ที่อื่นครับ